ที่สวยงามของเรานะผม
ว้าว
นะครับ พร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
ครับผม อือหือ
นะครับ
ปาดซอสเยอะๆหนึ่งคำครับ อื้อหือ อื้อหือ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับที่ช่อง Mike Mike บี เค เค Big Bike ครับผม วันนี้เรามีนัดทาน Omakase ครับ Omakase นี่เป็นอาหารญี่ปุ่นนะ ผมนัดไว้ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีสี่โมงครึ่งนะ ตอนนี้ก็ใกล้ๆจะสี่โมงแล้ว ผมคิดว่าน่าจะไปถึงก่อนนิดหน่อย ก่อนเวลานิดหน่อย โอเคครับ ตอนนี้ผมก็มาถึงที่ร้าน Koko Omakase นะครับ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น เดี๋ยวผมทบทวนอีกทีว่าคือเราไม่รู้นะว่าเขาจะ ทำอะไรให้เราทานนะครับ โคตรตื่นเต้นเลยมาถึงตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นไม่หายนะเดี๋ยวทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามานั่งในร้านแล้วนะ ตอนนี้ก็ได้ชาเขียวร้อนมาแล้ว อ่าเราต้องมาแบบ เราต้อง พูดเสียงเบาๆหน่อยนะ เกรงใจ ทุกท่านเขาที่เป็นลูกค้าที่ร้านเขาด้วยครับ ชาเขียวยังอร่อยอ่ะทุกคนนี่ อันนี้อันนี้นี่ เขาบอกว่าเอาไว้ใช้สำหรับว่าเวลาเรา หยิบทานซูชินะครับ เราจะใช้มือหยิบทานอาหารนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเชฟเขาจะทาซอสไว้ครับที่ วัตถุดิบนะ เราหยิบปุ๊บมือเราจะเปื้อนซอสใช่ไหมเราก็มาเช็ดตรงนี้
ครับขออนุญาตนะผมขออนุญาตคุณลูกค้าทั้งหกท่านนะผมขออนุญาตแนะนำตัวนะผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเชฟโอ๊ตนะผมวันนี้รับหน้าที่ดูแลลูกค้านะครับใน Omakase นะผม Gold course นะผมสี่ท่านนะครับผม Silver course นะผมสองท่านนะผมเชฟขออนุญาตเริ่มเลยนะครับผม นะครับคอร์สแรกนะผมของเรานะครับจะเป็นชาวานโมชินะผมเป็นไข่ตุ๋นสไตล์ญี่ปุ่นนะครับจะราดน้ำมาด้วยน้ำอังคาเกะนะผมจะเป็นซุปปูซูไว้นะครับที่นำไปเคี่ยวกับอาวาบิหรือว่าหอยเป๋าฮื้อนะครับ
มาแล้ว
ด้านบนนะผมก็จะ on top มาด้วยเนื้อปูซูไว้นะผมไข่ปลาแซลมอนนะครับยกกรงนกลงไปนะผมหยิบถ้วยไข่ออกมาใช้ช้อนตักทานได้เลยนะครับเชิญทานได้เลยครับ
ว้าย มาแล้ว รายการแรก
หยิบถ้วยไข่ออกมาก่อนนะผมอย่าเข้าไปทานด้านในนะผมเดี๋ยวตกเป็นผู้ต้องหานะครับ
ไข่ตุ๋นด้านบนนี่เป็นปูครับ ไข่ตุ๋นปู แล้วก็ไข่ปลาแซลมอน นี่เด้งๆควันขึ้นทุกคน สดชื่น นุ่ม อร่อย ละลาย อืม อืม
เมนูนี้นะผมตัวไข่ตุ๋นนะผมก็จะพิเศษที่ตัวไข่นะผมจะเป็นไข่ไก่ออร์แกนิกนะผมเราจะนำเข้านะผมจากสหรัฐอเมริกานะผม
อืม ครับ
ตัวไข่นะผมก็จะมีความเนียนนุ่มกว่าไข่ไก่บ้านเรานะครับ
อืม อืม ไข่จากอเมริกานะทุกคน โคตรสุด บอกเลยว่าครั้งแรกนะทานครั้งแรกครับทุกคน Omakase ครั้งแรกนะ เคยเคยเคยกินที่ญี่ปุ่นนะแต่ว่าอันนี้อันนี้ดีกว่า <laughs> อันนี้ดีกว่าญี่ปุ่นไม่ค่อยเข้าใจที่ญี่ปุ่นเท่าไหร่ โอ้ ขออนุญาตกระดกถ้วยเลย อืม ไข่ปลาแตกโป๊ะ นี่อันนี้อันนี้ขิงดองนะทุกคน ขิงดองนี่ เอามาไว้ ทานเวลาที่ เรารู้สึกเลี่ยนนะครับทุกคน
ชิโรมิซาซิมินะผมก็จะแปลว่าปลาเนื้อขาวนะผม
มาแล้ว
ครับที่เรานำเสิร์ฟนะผมก็จะเป็นปลาฮามาจินะผมปลาจะมีอยู่สองชิ้นนะครับชิ้นแรกคุณลูกค้าทานคู่กับไข่ปลาวาซาบิชิ้นที่สองนะครับใช้ใบไม้ที่อยู่ด้านล่างนะครับผมจะเป็นใบชิโชโอบะห่อม้วนเนื้อปลาชิ้นที่สองนะผมทานได้เลยนะผม
มาแล้ว
ครับดอกไม้สีเหลืองนะผมก็จะเป็นดอกเก๊กฮวยนะผมอันนี้ไม่ต้องทานนะครับผม
อืมครับอันนี้ยังใช้ตะเกียบแล้วครับ
ส่วนใบชิโชโอบะนะผมเขาจะมีกลิ่นเฉพาะตัวนะผมถ้าคุณลูกค้าไม่ชอบอันนี้ก็ไม่ต้องทานได้นะครับ
ครับ ฮามาจิกับไข่ปลาแซลมอนแล้วก็ มีวาซาบิมาด้วยนะครับทุกคน ว้าว อันนี้ อันนี้เป็นเมนูที่สองแล้วนะไม่อยากให้หมด <laughs> ไม่อยากให้หมดเลย สองอันไวมาก อันแรกเราทานทานกับไข่ปลาก่อนครับ มีสองชิ้น อืม หอม หอมบางอย่าง อันที่สองก็ทานกับใบไม้ครับ ดอกไม้ไม่ทาน ดอกเก๊กฮวยครับไม่ทานนะ อืม อร่อยนุ่ม
จะเป็นชิโรมิซาซิมินะครับผมชิโรมิซาซิมินะครับก็จะแปลว่าปลาเนื้อขาวนะครับจะเป็นโฮตาเตะนะครับผมเสิร์ฟมาพร้อมกับ
อะไรอีกแล้ว เลียจาน อืม appetizer
ซอสซึโนโมโนะนะผม
มาแล้ว
โฮตาเตะนะผมเสิร์ฟมาพร้อมกับซึโนโมโนะนะผมจะเป็นน้ำส้มสายชูญี่ปุ่นเมนูนี้จะเป็นเมนูเปิดต่อมรับรสชาตินะครับจะมีรสเปรี้ยวนำนะครับ
โฮตาเตะ ครับ
ใช้ไม้นะครับตีตัวโฮตาเตะให้แตกออกจากกันนะผมหลังจากนั้นชิมน้ำก่อนนะครับแล้วก็กระดกทานได้เลยนะครับผม
อ
หลังจากกระดกทานนะผมก่อนกระดกทานนะครับเอาไม้ออกก่อนนะครับผมอย่ากระดกเข้าไปทั้งไม้นะครับผม
ืม มาแล้วโฮตาเตะครับ โฮตาเตะใน เอ่อน้ำส้ม สายชูญี่ปุ่นครับ เชฟบอกให้ชิมน้ำก่อนนะ อืม
เปรี้ยวๆหวานๆนะครับผมตัวนี้
หอมอุ้ยอร่อย มัน มันหอมหอมเหมือน หอมเหมือนน้ำมันงานะครับมัน อืม หมดถ้วยไม่อยากให้หมดเลยอ่ะอืม อืม อืม
เป็นไงคะ
หอมนุ่ม ซอสเปรี้ยวๆหวานๆอร่อย อืม โฮตาเตะครับ หอยเชลล์ย่าง โอ้ยดูแบบ มันเด้งๆนะ
ครับใช้มือนะผมในการหยิบทาน
อืม
ถ้าใช้ตะเกียบอาจจะทำให้ข้าวแตกหักหรือเสียรูปทรงได้นะครับ
นั่น
ชูชิคำแรกนะครับ ก็จะเป็นปลาเนื้อขาวนะครับผม
มาแล้ว
ครับจะเป็นปลาฮิระแมะนะผมหรือว่าปลาตาเดียวนะครับ
อืมมาแล้วครับ ปลาฮิราเมะปลาตาเดียวนะ มาครับซูชิคำแรกเชฟให้ใช้มือหยิบเลยนะ เดี๋ยวทำความสะอาดกัน
ครับ
ปลาตาเดียว
ข้าวพอดีนะครับผมนะครับข้าวเยอะไปน้อยไปนะผมบอกได้เพิ่มได้ลดได้นะครับวาซาบิเช่นกันนะครับ แต่ปลานะผมไม่เป็นไรนะผมเชฟตัดมาพอดีแล้วนะครับผม
อืม อืม หนึบๆนะแล้วก็หอมๆแล้วก็ มีความเปรี้ยวๆนิดหน่อยอร่อยเลยครับ
ครับชูชิคำต่อไปนะผม ของคุณลูกค้านะผมจะเป็นไทมาไดนะผมจะเป็นปลากระพงญี่ปุ่นนะผม คำนี้นะครับเชฟไม่ได้ใส่วาซาบิมาให้นะผมแต่จะเป็นยูสึโคโชนะผมจะเป็นก้านพริกไทยนะผมไปหมักกับผิวส้มยูสึนะครับจะไม่เผ็ดฉุนขึ้นจมูกนะผมแต่จะ
มาแล้ว
เผ็ดร้อนที่ปลายลิ้นนะครับผม yellowtail นะครับ
ปลาไทยครับ มาแล้วครับ ปลาปลาไทยนะ ปลาไทย ลุย
อุ้ยเวลากินให้เอาปลาลงในปากเลยอย่างนั้นเหรอ
อืมเชฟเขาบอก
ดัง อุ้ย
เชฟเขาบอกให้เอาปลาลงหาลิ้น
ดีอ่ะ ผมไม่ได้ทำอ่ะอย่างนี้หรอ
อืม อืม นุ่มหนึบครับ อร่อยมากครับเชฟ
ขอบคุณครับ
นี่เชฟปันซูชิ ฟิงฟิง ฟิง เชฟปั้นซูชิแล้ว โอ้ ทาซอส อุ้ย คำใหญ่ ชอบ
ครับชูชิคำต่อไปนะผมก็จะเป็นชิมะอาจินะผมจะเป็นที่อยู่ด้านบนนะผมก็จะเป็นอาโอบะนะผมจะเป็นสมุนไพรนะครับเป็นขิงกับหอมนะครับผมตัวนี้ก็จะช่วยดึงรสชาติของเนื้อปลาออกมาได้ดีนะครับ
มาแล้ว อืม เชฟให้กินเอาปลา เอาปลาเข้าหาลิ้นก่อนนะเชฟใช่ไหมครับปลาเข้าหาลิ้นก่อนนะครับ
ใช่ครับผมครับถ้าคุณลูกค้านะครับเอาข้าวสัมผัสที่ลิ้นของเราก่อนนะผมชูชิทุกคำนะครับก็จะไม่แตกต่างกันนะผมก็จะได้รสชาติเปรี้ยวนะผมของตัวข้าวนะครับ
ครับ
พอข้าวเชฟได้นำไปตีกับน้ำส้มอังกาสึนะผม
ครับ
จะเป็นน้ำส้มสายชูญี่ปุ่นนะครับก็จะมีรสชาติเปรี้ยวนะครับ
ครับ เห็นไหมเชฟเขาให้เอาปลาเข้าหาลิ้นก่อนนะครับ อืม อืม เด้ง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  เด้งเด้งมันมันครับ โอ้คำนี้อร่อยอีกแล้วหอม หอมบางอย่าง ดูดนิ้วมือครับ ชิงชิง
เอบีนะผมจะเป็นกุ้งหวานนะครับ
มาแล้ว กุ้งหวาน
เดี๋ยวรอเชฟสักครู่เดี๋ยวเชฟจะผลคาราซึมิให้นะครับผม
มาแล้ว
ครับของคุณลูกค้านะผมก็จะเป็นเอ
อามะเอบิกุ้งหวาน
นะผมจะเป็นคาราซึมินะผมจะ
มาแล้ว
นะครับ
ไข่ปลากระบอกอบแห้งครับ เชฟให้กินคู่กับสีเขียวๆเนี่ยนะครับ
คาราซึมินะผมไข่ปลากระบอกอบแห้งนะครับ
เอาลงมานี่ก่อน
ทานได้เลยนะผมทานคู่กับซอสสีเขียวนะผมที่อยู่ด้านข้างนะผมจะเป็นซอสอีวาโนรินะผมจะเป็นซอสสาหร่ายทะเลน้ำลึกนะครับ
อีวาโนริ ซอสอีวาโนรินะ เมื่อกี้ ไม่ได้กดถ่ายกุ้งนะ กินเข้าไปแล้ว
ซ่านะผมจะเป็นซอสเปรี้ยวนะครับผม
มาแล้ว
ด้านบนนะครับผมก็จะเป็นหอมไทยนะครับผม ครับด้านข้างก็จะเป็นไข่ปลาแซลมอนนะให้คุณลูกค้านะผมทานคำเดียวได้เลย
หน้าตาน่าทานมาก
นะครับ
อันนี้คำเดียวเลยครับ เชฟบอกคำเดียวนะ อืม
ต้องใช้มืออ่ะ
อืม อืม อืม
แล้วนะครับ
อืม
จากฮอกไกโดนะครับผมเอาเนื้อสาหร่ายเข้าหากันคำเดียวเคี้ยวนานๆนะครับ
หวานเจี๊ยบ
จากมือเชฟได้เลยนะผมอูนิไข่หอยเม่นนะผมที่เราได้ทานกันวันนี้นะผมจะเป็นสายพันธุ์บาฟุนนะผมสายพันธุ์หนังสั้นนะครับ
ครับ โอ้ บาสายพันธุ์บาฟุนอูนิหนามสั้น มาแล้วครับอูนิไข่หอยเม่น พันธุ์หนามสั้น อืม
กินไงนะ
หืม
ขออนุญาตนะครับ
ยังเข้าไปเลย
อยากเข้าไปเลย
ครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เต็มปาก หวานเจี๊ยบ
ครับต่อไปนะผมของเรานะผมก็จะเข้าสู่ขอบของปลาเนื้อแดงแล้วนะผม คำนี้นะครับเชฟจะเสิร์ฟบนหลังมือนะผมให้คุณลูกค้านะครับเช็ดหลังมือรอเชฟนะผม
ปลาเนื้อแดง โอ้ เชฟบอกถ้าล่วงได้เข้าปากกับขิงดองครับ
ฟุ้งฟิ้งนะผมคำนี้
เอาละครับพร้อมแล้วครับ
เพื่อ story ที่สวยงามของเรานะผม
ว้าว
นะครับพร้อมนะครับหนึ่งสองสาม
ครับผม อือหือ
นะครับ
เอ่อประกายทอง
นะครับ
เชฟให้ทานอย่างนี้เลยนะ โอ้ท่าเท่มาก อืม อือหือ อือหือ ละลาย หายวับ
สำหรับ สิบเจ็ด คอร์สนะผมก็จะเป็นเนงิโทโร่นะผมจะเป็นเนื้อปลาทูน่านะครับสามส่วนนะครับผมสับรวมกันนะผมจะมีส่วนอากามินะผมชูโทโร่โอโทโร่นะครับสับใส่หอมไทยนะผมหอมญี่ปุ่นนะครับแล้วก็จะมีหัวไชเท้าดองนะผมเพื่อตัดเลี่ยน นะครับจะเสิร์ฟมาแบบ hand roll นะผม ขออนุญาตนะครับ
ครับมาแล้ว
เนงิโทโร่นะผมเนื้อปลาทูน่านะผมสับรวมกันนะครับ
นี่โทโร่ ครับ
คำเดียวนะผมไม่ได้นะครับ
คำเดียว <laughs> ตกใจเลยเชฟแกล้งผม
ครับเชฟตกใจเลยนะผมคำเดียวได้นะครับ
ตัว
อื้อหือ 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 กรอบ อื้อหือ อื้อหือ อร่อย
นะผมก็จะเป็นอานาโงะนะผมจะเป็นปลาไหลทะเลนะครับผม
ซูม อืม
โชว์เลยนะครับผม
โอ้โห
อันนังงูนะครับผมปลาไหลทะเลนะครับผมเชฟจะอาบุรีนะครับผมเพื่อให้ตัวซอสนะครับซึมซับเข้าไปในเนื้อปลานะครับ
โอ้โหโอ้โห ไปเลย
ทำนานไม่ได้นะผมเดี๋ยวคิ้วเชฟหายนะครับผม พอแล้วนะครับ อันนังโง่นะผมปลาไหลทะเลนะผมคำนี้นะครับเชฟแนะนำนะครับให้ใช้ตะเกียบนะผมในการหยิบทานนะครับถ้าคุณลูกค้านะครับใช้มือนะผมตัวซอสนะผม
มาแล้ว อานังโงะ ว้าว อานังโงะปลาไหลทะเล นุ่ม อุ้ย เราเห็นเป็นเหมือนเนื้อ
ผมนะครับคำนี้เชฟแนะนำให้ทานคำเดียวได้เลยนะครับ
มัตสึสกะ โอ้โห ฉ่ำ ปาดซอสเยอะๆหนึ่งคำครับ เนื้อหอมมาก ซอสดี โอ้ สวรรค์หรรษา นี่มาแล้วครับ อันนี้เป็น เมนูที่ผม จับฉลากได้นะโอ้โห เป็นหอยเชลล์ครับหอยเชลล์กับซอสพอนสึ
ของลูกค้านะ
หอยเชลล์กับพอนสึนะ เย็นอร่อย หอม ซอสอร่อยมากครับทุกคน ซอสเปรี้ยวๆนะ มาแล้วครับซุปครับ นี่ เชฟไม่เชฟไม่ให้ช้อนนะเชฟให้ดื่มทานได้เลยครับ ดื่มทานได้เลย อืม สดชื่นเลย อืม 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 อร่อยอีกแล้ว
การแรกนะผมก็จะเป็นทามังโงะบาเตะนะผมจะเป็นไข่หวาน Omakase นะผมสีเหลืองๆนะผมที่มีโลโก้ร้านนะครับ ตัวนี้นะผมจะทำมาจากกุ้งนะผมไข่แดงไข่ขาวนะครับ ไม่มีส่วนผสมของแป้ง ลูกค้าใช้มือนะผมฉีกทานนะครับ
อืม
ครึ่งหนึ่งทานเปล่าๆครึ่งหนึ่งทานคู่กับครีมที่อยู่ด้านล่างนะครับ ต่อมานะผมก็จะเป็นวาราบิโมจินะผมจะเป็นรสชาเขียว ปิดท้ายด้วยไอศครีมนะผมรสยูสึนะครับผม
ชืบ
สามรายการนะผมเสิร์ฟมาในจานเดียวนะครับ
อื้อหือ
นะครับ เริ่มจากคุณลูกค้าฝั่งนี้ก่อนเลยนะครับ
อืม ไข่หวาน
นะครับผมก็จะเปรี้ยวๆเค็มๆนะครับ
เปรี้ยวๆนิดนึงอร่อย
เนื้อมัตสึสกะซูชินะครับ
อืม
เนื้อสกะ
อืม จบแล้ว อืม โมจิก็ดี ดึงดึง
เดี๋ยว
อ่ะ โอ้โหบินมาแล้วทุกคน อืม อืม ยูสุสุดท้ายละ อร่อยมาก